สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆครับชาว Facebook นะครับวันนี้ก็ ผ่านในส่วนของคลาส2นะครับตอนนี้ก็มาขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีชิดลมนะครับ
สถานีต่อไป เพลินจิต
เรา
Next station เพลินจิต
ค่าโดยสารอยู่ 20 บาทนะครับก็ใช้ระยะเวลาน่าจะประมาณสัก5นาทีก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่อโศกนะ ข้างบนนี้ก็จะมีคนเยอะมากเลยอยากให้ดูบรรยากาศของคนที่ยืนกันอยู่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคนต่างชาติส่วนใหญ่จะเน้นเป็นคนต่างชาติโซนนี้จะเป็นคนต่างชาติ ตอนนี้ก็สถานีชิดลมแล้ว เย็นจริงๆเลยหลังจากที่เอารถไปจอดที่เซ็นทรัลเวิลด์มาแล้วก็เดินมาขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีชิดลม
เพลินจิต
ตอนนี้ถึงสถานีเพลินจิตแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง เพื่อนก็คงน่าจะมาถึงแล้วตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนัดกันกี่โมงก็เที่ยงแล้วก็ยังมาถึงเนี่ย วันนี้ใส่เสื้อเทรน นายกรัฐมนตรีสีส้มด้วย ไม่รู้ว่าจะโดนเมาส์มอยหรือเปล่า คนก็ค่อยๆขึ้นมากัน อาจจะมีญี่ปุ่นนะครับในส่วนตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นที่ยืนอยู่ ญี่ปุ่นชื่อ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 อะไรโออิชิอย่างเดียวเราพูดได้แค่โออิชิอย่างเดียวนะอย่างอื่นก็พูดไม่ได้ก็ไม่รู้ยังไง ไม่รู้ว่าจะ
สถานีต่อไปนานา
สถานีต่อไปนานาแล้ว
Next station นานา
ใช้เวลาแป๊บเดียวเองอะครับตอนนี้ก็ผ่านไป1นาที36วินาทีแล้ว2สถานีไปแล้ว นานาแล้ว บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ตกลงถ่ายใครเนี่ยถ่ายเราหรือถ่ายใคร ก็บรรยากาศบนรถไฟฟ้าก็จะประมาณอย่างนี้ สำหรับ คลิปนี้ก็ให้ดูแต่รถไฟฟ้านะ โรงแรมแลนด์มาร์คก็ผ่านไปอยู่ด้านล่างของเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนคริสตจักรใจมารสถานีนานา
นานา
เราจะลงตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลงแล้วใช่ไหม นานา ก็นานา ส่วนใหญ่ที่ขึ้นรถไฟฟ้าจะเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคนไทยน้อยมากแล้วที่นับหัวได้ ก็จะเป็นคนต่างชาติ ก็จะประมาณนี้ ดูหนุ่มหล่อฝรั่งหน่อยดิ ก็จะประมาณนี้นะ
สถานีต่อไป อโศก
อโศกแล้วถึงแล้ว
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
เราต้องลงสถานีอโศก
Next station อโศก Interchange with MRT.
อโศก ถึงแล้วใช้เวลาไป3นาที13วินาที อโศกประตูกำลังจะเปิด เดี๋ยวเราใช้ประตูนี้ในการเอา อโศกแล้วเดินไปหน่อย
อโศก
อโศก เปิดแล้วลงมาแล้วค่ะนี่อโศกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้เวลาประมาณอีกสัก5นาทีในการเดินที่จะเข้าไปถึงในส่วนของขับนะครับตอนนี้เราก็ลงบันไดละ ลงบันไดก่อนเดี๋ยวหกล้ม โอ้โหที่นี่คนลงเยอะแยะเลยเห็นไหม อโศก เราจะต้องไปตึก Exchange ต้องไปตึก Exchange ถูกไปมาจัดตั้งที่บูธที่นี่ด้วย ก็เดี๋ยวเราจะดูวิธีการในการเช็ค เอาท์ออกนะครับเราก็เอาบัตรขึ้นมาแล้วก็เตรียมที่จะทำการเช็คเอาท์ออกปึ๊บ ต่อไปปึ๊บขอบคุณที่ให้บริการ thank you เห็นตึกแล้วล่ะ ไกลๆอยู่นู่นไม่ต้องข้ามถนนอ๋อเดี๋ยวเราลงตรงนั้นดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิวแล้วกันสำหรับ4นาทีในตรงนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางในส่วนของ Fitness 2 อยู่ทางด้านขวามือส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียที่ปิดไปแล้วนะครับ ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ